สวัสดีครับ ช่องพ่อสมชายคนสีนะครับ แล้วครับอันนี้
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ อันนี้น้องกุญแจขี่ครับ อันกันปืนครับ อันนี้ นั่นคุณแม่ คุณแม่อยู่นู่นครับ คุณแม่ แม่อยู่นู่น <laughs> อันนี้ช่องพ่อสมชายคนสี อันนี้ ช่องพ่อสมชายคนสีสอง ที่ลงเมื่อเช้านี้
ถ่ายแค่นี้
หนูไปถ่ายพวกแม่หนูไป ถ่ายหน่อยถือไปเลย ถือไปเลย มองไปเลย มองเลย ถือไปเลยไป
ไอ้สวัสดีพี่แจ๊อะไร
ถ่ายเล่นถ่ายนี่หน่อย
เฮ้ยตอนนี้ผมกำลังจะไปหาแม่นะครับ เมื่อตอนนี้
ออก YouTube หน่อย
เออ เอาแม่ผมหายไปไหนแล้ว เอาแม่หาย แม่หาย แม่หาย แม่หายไปไหนแล้วอะ แม่หายไปไหนแล้ว หายไปไหนแล้วนะครับแม่นี่
ข้างใน
โอ้อันนั้นแม่ของผมนะครับ แม่ของผมอยู่ด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับแม่ผมอยู่ด้านล่างนะ ลงคลิปหน่อยแม่ครับ สวัสดีผู้ชมทั้งหลายนะครับ สวัสดีหน่อยแม่
สวัสดีครับ
แค่นี้แหละ <laughs> นั่นคือเจ้าของช่องนะครับ เจ้าของช่องกำลังยืนดูอยู่ครับ เจ้าของช่องอยู่ตรงนั้นนะครับ <laughs> ตาสมชายนะครับ อันนั้นคือแม่พี่กุญแจนะครับ อันนี้แม่พี่กุญแจนะครับ
ค่ะ
เฮ้
ช่องอะไรเหรอคะ พ่อสมชายคุณศรีเหรอคะ
เจ๊กหน่อยหน่อยดิ <laughs> อันนี้ผมถ่ายไว้ครับ ไปหาอะไรดีดีกว่าว้าย
ก่อนจ้าจ้า
อันนี้เจ้าของช่องนะครับ เจ้าของช่องกำลังรดน้ำดินอยู่นะครับ ตอนนี้แม่ผมก็อยู่นู่นนะ เน็ตตามไปเน็ตตามไป
ได้ครับได้ เรียกลุงเรียกตาก็ได้ขอร้องอย่าเรียกพี่ แก่แล้วพี่ ไม่เอา
กำลังล้างมือของคนอื่นอยู่นะครับ
แล้วแต่เรา
<laughs>
ครับ ถ้ามีสาวๆก็เรียกพี่ เรียกอะไรก็เรียกแล้ว
เจ้าของช่อง
ตาสวัสดีครับถ่ายหน่อยลูกหลานหน่อย
<laughs>
ต้องพ่อสมชายจ้า น้อยสีสอง อาบน้ำมาละ
นี่ เดินตามเจ้าของช่องไปครับ เห็นเงา
ไปไหนมาละ
เห็นเงาคนถ่าย <laughs> เงาคนถ่าย แล้วกำลังเดินตามเราเด็กไปครับตอนนี้ เพื่อนก็เป็นทางตัดสินมาก่อน ก็เราดูสิ
สุดยอดมีมือกล้องให้แล้วเว้ย มาถ่ายข้างหน้าตาหน่อย
พี่แจ้เร็วๆเอ้า
ตา
เร็วๆเอ้า
ถ่ายข้างหน้าตาหน่อยถ่ายข้างหน้าตาหน่อยมองหน้า
อันนี้นะครับเจ้าของช่องนะครับ
หน่อย สวัสดีครับเจ้าของช่องครับ
เร็วๆพี่แจ้เร็วเร็ว เว้ย ดู เร็ว สวัสดีหน่อย น่ะเจ้าของช่องอยู่นู่นเดินตามเข้าไป
ทางช่องรดน้ำต้นไม้
เจ้าของช่องรดน้ำต้นไม้แล้วนั่งก่อน
นั่งถ่ายเลย
เอ้เขากำลังรดน้ำต้นไม้ครับ ตอนนี้
สวัสดีครับเจ้าของช่องอยู่นี่นะครับ
<laughs> มาครับก็ถ่ายคลิปอย่างเกินนะ
นี่
กี่นาทีแล้วลูกกี่นาทีแล้ว
3
30 นาที
ถ้าถึง10 นาทีแล้วบอกตานะ
ครับ
เพราะว่า10 นาทีจะปิดคลิปแล้วก็ถ่ายคลิปต่อไปไง
เดี๋ยวยังไม่ถึง 10
เพราะนานไม่ได้เดี๋ยวคนเบื่อต้องเอาคลิปละ
อันนี้มันเพิ่ง4 นาทีเอง
ประมาณ10 นาทีพอ
โอ้โห
ถ้า10 นาทีเดี๋ยวมาหาตานะ
เออนี่
เอ๊ะนำไปเลย เจ้าของช่อง มาถ่ายแล้วต้องมาถ่าย
ของช่องอยู่นู่นนะ
เดินมาหาตาหน่อยเดินมาหาตาหน่อย
เดี๋ยวหาตาแล้วเอา
เดี๋ยวจะปิดคลิป อย่ายาวเกินเดี๋ยวยาวเกินเดี๋ยวคนเบื่อ
เอา
คนเขาจะหมุน
ยาวเกินเดี๋ยวคนเบื่อ
ทางให้มันงมหน้าดิ
เฮ้เจะขอช่องกันแล้วนะต้นไม้
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
เป็นยังไงครับ
โอ้สีที่สวัสดีครับคลิปนี้ก็มากับนี่นะครับ ตากล้องครับตากล้องเอาดอกไม้ขึ้นให้หน่อยหนู ดูน้ำเยอะทราย อันนี้นะครับโอ้สุดยอดครับ นี่ครับศิษย์รุ่นเล็กครับศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่นะครับนี่ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องพ่อสมชายคนศรีนะครับ
กดสับตะไคร้ด้วย
กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
อย่าลืมสับตะไคร้ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ